สนับสนุนโดยเยลลี่ปีโป้ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์ MamyPoko Pants Premium Extra Dry อยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบ ตอนนี้เรายังอยู่กันที่ร้าน Ribsman เขาใหญ่ ช่วงนี้มาต่อกันที่ของหวานกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ ช่วงติดโบโอชา สนับสนุนโดย น้ำหวานเข้มข้นตรา Hell Blue Boy
นี่เลย เติมความสดชื่นสดใสเห็นแค่สีก็สดชื่นแล้ว
อืม
นี่คือการเติมความหวานที่สดชื่นจริงๆ
หวานมากๆหวานแบบว่าแค่นี้ก็หอมเข้าจมูกแล้วนะคะ
หวานขึ้นตากันเลย
มีอะไรบ้างครับพี่เชียร์โอ้ย
มีภารกิจมารออยู่นิวภารกิจนี้จาก The Red Ribbon ของเรานะคะ
ครับ
ติดโบให้กับเมนูเติมความหวานทานฟินสุดพรีเมียม
เมนูไหนล่ะพี่เชียร์
จะบอกว่า
เติมความหวานอ่ะ
ตอนนี้นะเท่าที่ดูเนี่ยเติมความหวานความสดชื่นได้หมดเลยแต่เรามาลองชิมกันดีกว่า
ดีครับ
ว่าเราจะติดโบให้กับเมนูไหนดีนะคะ
พี่บุ๊คครับ
ค่ะ
อันไหนคือ signature ของที่ร้านเลย
ถ้าตอนนี้เอาเป็นขายดีแล้ว
ขาย
ขายดี
กันนะ
ดี
ได้พี่ popular ตอนนี้
จะเป็นจานที่สองกับจานที่สามคือ
นี่หรอ
พานาคอตต้าสวิตตี้
โอ
จานที่สามเนี่ยจะเป็น
้
Hell's Blue Boys Mousse Cake นะครับ
Hell's Blue Boy Mousse Cake
Mousse Cake yes
เฮ้ย
คือเป็นมูสเค้กแล้วผสม Hell's Blue Boy เข้าไป
นี่ไง
เนื่องจากว่า Hell's Blue Boy นะมันอยู่ในคู่เมืองไทยมา60ปีแล้ว
โอ้
ครับ
พี่ก็คิดว่ามันก็เป็นวัตถุดิบหนึ่งที่เอามาสร้างสรรค์จานหวานอร่อยๆในสไตล์ฝรั่งได้น
นี่
โอ
ะครับ
ถึงว่าอ้ยู่ตรงหน้าเนี่ยกลิ่นอะไรบางอย่างมันลอยเข้ามาทำให้เรานึกถึงวัยเด็กเลยเอาเลย
อืม ใช่
ผมชอบน้ำเขียว
เนาะเอาไปเลยน้ำเขียวจะเป็นครีมโซดา
ผมชอบน้ำเขียว
นี่แต่เดี๋ยวพี่ขอชิมอันนี้ก่อนเลย
พันนาคอตต้า
อืม
เป็นครั้งแรกของโลกนะผมว่า
ยังไง
ที่นำ Hell's Blue Boy มาใส่ในพานาคอตต้า
อ่ะลองชิมดู
ซึ่งกลิ่นเขาก็จะเป็นเอกลักษณ์
นี่
ให้ดูเนื้อข้างในสวยนะครับมีการสอดไส้
นี่สวยมากดู สีก็สวย
ไว้ข้างในใช่
ดูก็สดชื่น
อร่อย
สดชื่น
ดี
ดี
ดีงานทั้งสองอัน
นี่ภาพวัยเด็กนะลอยไปเป็นฉากๆเลยนะตอนที่วิ่งเล่นตรงนู้นแล้วกระโดดยางอ่ะแล้วก็วิ่งไปกินน้ำดื่มน้ำแดง Hell's Blue Boy เนี่ยภาพทุกอย่างมันมาหมดเลยนิว
ระลึกถึงความทรงจำเก่าๆพี่บุ๊ก
จริงๆพี่ขอลองไปนี่
test ให้หมดเลย
อืม
เป็นพานาคอตต้านะ
ผมลองครีมโซดาไปแล้วพี่ลองสละหน่อย
เอาเลย
สีมันสวยด้วยนะไม่ใช่อะไรนะ
สีสวยมากดูสิ
อืม
วัยเด็กมันไงวัยเด็กตอนนี้เมื่อกี้โดดยางไปตอนนี้
เมื่อกี้ประมาณ EL ตอนนี้ขึ้นอีหัวเลยกระโดดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เฮ้ย โอ้โห
ปกติกระโดดไม่ได้แต่พอได้กิน Hale's Blue Boy อันเนี้ยเป็นกลิ่นสละกระโดดข้ามอีสุดมือเลย
โอ้ย
อย่างนั้น
แต่ตอนนี้ผมไปสุดกว่านะ
ยังไงครับ
อีแกด
คืออีแกด
กฟผไงเมื่อกี้ใช่กลับอีกรอบนึง
กลับไปกฟผอีกโอ้ยตายแล้วลูกค้าจะไม่รักได้ยังไง
ใช่สิ แล้วอันนี้อะไรครับพี่บุ๊คครับ
อันนี้ก็เป็นเอแคลร์นะครับ
ดีมาก
เอแคลร์
แล้วเราใช้ Hale's Blue Boy กลิ่นองุ่น
อ๋อสีม่วงของ Hale's Blue Boy เหมือนกัน
ใช่ครับ
พี่บุ๊กอย่างเงี้ยถ้าเราเอาพานาคอตต้าไปบวกกับแบบ Hale's Blue Boy มันก็มีหลายรสมาก เอาไปบวกอย่างรสอื่นๆได้หมดเนาะ
พี่ว่าทำได้หมดทำได้หมด
สีสวยอะผมว่ามันแบบ
สีสวยจริง
สีสวยมากอะ
นี่นะ ทำอาหารสีก็สำคัญใช่ไหมพี่บุ๊คคะ
ใช่คือเราก็อย่าไปดูถูกว่า น้ำหวานที่อยู่ที่เรากินมาตั้งแต่เด็กเนี่ยจะมาทำเมนูพวกนี้ไม่ได้ จริงเราทำได้แล้วก็ทำได้ดีด้วยครับ
มันอยู่ที่ความ create นะ
อยู่ที่การ create ใช่
เฮ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ
เพราะปกติคนจะชินกับการที่เราเอาไปชงในน้ำดื่ม
ใช่
ใช่
ชงในโซดาให้มีความแบบสดชื่นขึ้นมานิดนึง
มันทำได้มากกว่านั้น
แต่ มันทำในขนมก็ได้เช่นเดียวกัน
ได้มากกว่า
เนี่ย
ได้เหมือนกัน
นั้นใช่
เนี่ย
และไม่ใช่แค่ขนมไทยนะนี่โชว์ให้เห็นแล้วว่าขนมฝรั่งก็สามารถนำมาทำได้
ถูกต้องแล้วนิวกินกลิ่นความหอมมันชูรสขึ้นมาเลย
องุ่นเลย
นี่แม้กระทั่งขนมที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
signature ของขนมฝรั่งเศสอย่าง mille-feuille เนี่ย
ค่ะ
ก็ใช้ Hale's Blue Boy ทำได้นะครับ
มิลเฟย
ใช่
อาจารย์นี้ก็ผสมเฮลซ์บอยเหรอครับ
yes เป็นสับปะรดครับ
ใช้กลิ่นสับปะรดเหรอคะขอ
ว้าว
ใช่
เปลี่ยนช้อน
มีไอติมด้วย
แล้วก็มีแป้งทาร์ต
เดี๋ยวขอ
ที่อบกรอบอยู่ข้างในครับ
นี่
แป้งพายอบกรอบ
คือมันอยู่ที่ความคิดสร้างสรรค์เลยนะ
อืม
ว่าจะนำมาผสมกันยังไงให้ออกมาอร่อยที่สุด
โอ้โห เข้ากันมาก
พี่บุ๊กบอกว่าเขาชอบจานนี้ พี่บุ๊กบอกจานโปรด
ไม่เราต้องบอกว่าเอกลักษณ์ของขนมมันมีอยู่แล้วเนอะ
ใช่
แต่สิ่งหนึ่งที่เราชื่นชอบนะรสชาติที่มันหอมหวานของ Hale's Blue Boy เนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงจริง พอมาเข้ากับขนมในหลากหลายชนิดก็เข้าได้ดีมาก
อร่อย
ปรบมือเลยอันนี้หน่อยไหมอันนี้หน่อยไหมอันนี้คือเมนูอะไรคะพี่บุ๊คคะ
ก็เป็น honey toast ฮะหรือว่าชิบูย่า toast
ค่ะ
ญี่ปุ่นกลับไปญี่ปุ่นแล้ว
กลับไปญี่ปุ่น
กลับไปญี่ปุ่นอีกแล้ว
ลองดู
honey toast
นี่
กับกล้วย
ครับ
แล้วก็มีไอติมด้วย
ใช่ โอ้โหอร่อยอร่อยอร่อย ฟินมาก
มันมี crumble ด้วยอ่ะ
ใช่มี crumble
ใช่
อร่อยมาก
ฟินมากทำไมที่นี่ทั้งของคาวของหวานไม่ดีอย่างนี้
แล้วซอสเราไม่ราดให้เราเหรอ
เมื่อกี้ยังไม่ได้ราด
อ๋อให้ชิมก่อน
ให้ชิมแบบยังไม่ราด อันนี้ใช้เป็นน้ำผึ้งหรือเปล่าคะพี่
ไม่ได้
ใช่ฮะ
ใช้เป็นน้ำผึ้งนะ
นี่
เป็นเมเปิลไซรัป
อ๋อเป็น maple syrup
ผสมน้ำผึ้ง
อ๋อ นี่ โอ้โห
เพิ่มความหวาน
นี่ไง สุดยอด
เพิ่มความหวานให้สดชื่น
สดชื่นมาก
หวานชื่นรื่นรม
โอ้โห อะไรจะพรรณนาเป็นคอนเซ็ปต์ได้ขนาดนี้
มันรู้สึกกินแล้วมัน หวาน หวานชื่นรื่นรมอะเอางี้ดีกว่ามัน
รื่นรมเลยนะโอ้โห
ไม่คำอื่นไม่ได้แล้วอะ
พี่นะกินปุ๊บนะพี่อยากจะทำไมรู้ไหม
ยังไง
ไปเอาหมวกคาวบอยมาใส่
ทำไมอะ
แบบอยากจะเอาหมวกคาวบอยมาใส่แล้วถือแก้วน้ำแดงแก้วหนึ่งไว้ตรงนี้
อ๋อ แล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อมือจับไงมือซ้ายจับอะไร
อุ้ย มือซ้ายจับอย่างนี้มือขวาทำอย่างนี้เลย เมื่อกี้เรามีภารกิจ นี่ติดโบให้กับเมนูที่เติมความหวานนะคะทานฟินสุดพรีเมียมขอโบก่อนเลยดีกว่า
ของหวานนี่ที่
ของหวาน
ชิมมาทุกอันก็เลือกไม่ได้นะ
งั้นพี่ขอเป็นคนเลือกให้
ได้
แต่ในส่วนของคาวจริงๆเราใจตรงกันแล้วพี่ให้นิวเป็นคนเลือก
ของคาวที่เราโหวตรวมกันเลยนะ
ค่ะ
ทุกจาน เราประทับใจหมดจริงๆอันนี้คือจากใจเลยอยากให้ลองจริงแต่ถ้าเกิดว่าเซอร์ไพรส์แล้วก็มันต้องให้จริงอ่ะ
ใช่ ใช่
ไข่พะโล้
คิดเหมือนกัน
ไข่พะโล้เมนูธรรมดาธรรมดาแต่ว่าสุดแสนจะพิเศษ
คุยกันแล้ว
อาจจะราคาแพงกว่าที่อื่นนี่ผมพูดตรงเลยนะ
ค่ะ
แต่ถ้าคุณได้กินเชื่อเลยว่าคุณจะรู้สึกคุ้มค่าที่ได้กินมันถูกต้อง
แต่สำหรับเมนูของหวานคงไม่มีอะไรเหมาะไปกว่านี้อีกแล้ว
คือ
นี่แพนนาคอตต้าเฮลซ์บลูบอยเพราะว่ากินแล้วอยากจะใส่หมวก
ด้วยการที่
โอ้โห
น้ำ Hell's Blue Boy เนี่ย
ค่ะ
มันอร่อยมันหอมอยู่แล้ว
ใช่
บวกกับ texture ของพานาคอตต้า
ดีมากๆลงตัวความหอมนี่สดชื่นจริงๆนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นขอเลือกเมนูของหวานเป็นเมนูนี้
ลงตัวมากๆ
ฉะนั้นถ้าไปทางของหวานเชียร์ขอมอบนะคะติดโบให้กับเมนูนี้ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยความที่ความประทับใจเราเยอะมากนิวฉะนั้นแล้วในวันนี้นะคะการติดโบของเรายังไงดีเดียว
เราติดให้กับริปแมนเลยมอบให้พี่บุ๊กเลยคร
นี
ขอบคุณค่
ับ
ให้พี่บุ๊กไปเลยค
รับ
นี่นะครั่บผม
ะ ถูกต้อง
ติดโบโอชาให้กับร้านริปแมนเขาใหญ่คร
ถูกัต้องค่ะ
บ
และด้วยความประทับใจนี้นะคะเราขออนุญาตนี่นำสิ่งนี้มามอบให้กับ
โว้ ว
พี่บุ๊กด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
นี
พี่บุ๊กระวังนะค่ะนี่เลยค่ะสำหรับน้ำหวานเข้มข้น
ซึ่ง
Hale's Blue Boy ค่ะหวานชื่นรื่นรมคู่คนไทยมากว่า 60 ปีค่ะเติมความหวานเพิ่มความสดชื่นทำได้หลากหลายเมนูทั้งเครื่องดื่มและขนม
เย้โอ้โหวันนี้
โอ้โหสุดยอด
สุดฟิน
สุดฟินมาก
ฟินมากๆเลยทั้งของคาวแล้วก็ของหวานเลยครับถ้าอย่างนั้นถ้าใครมีโอกาสมาเขาใหญ่บอกเลยว่าช่วงฤดูนี้เนี่ยหน้านี้เนี่ยเหมาะที่จะมาเขาใหญ่มากๆแล้วอยากจะหาร้านอาหารที่ครบทุกสัญชาติรสชาติดีอร่อยต้องริปแมนเลยให้พี่บุ๊กฝากร้านหน่อยครับ
ๆนี่ ครับ ที่สุด ค่ะ
ก็ถ้ามาเขาใหญ่อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ ได้มาทานอาหารในที่เดียวที่มีอาหารตอบโจทย์หลากหลายทุกแนวให้ทุกคน
ครับ
มาเขาใหญ่ก็อย่าพลาดริปแมนครับ
นี่
มาง่ายๆเลย search ใน Google เจอเลย
ใช่
เจอเลย
ร้านใหญ่โตริมถนนใหญ่เลย
ครับผม
ที่จอดรถเพียบ
ใช่
แล้วถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะได้ของรางวัลที่เราเกริ่นไว้แล้วว่าเป็นแบบ
โอ้
VIP
เนอะ
ของร้าน Ripman
ค่ะ
เราเนี่ยบอกเลยว่าแค่ถ่ายรูป
นี่ถ่ายกันหน้าจอ
กับ เราสองคนเนี่ยขณะดูรายการอยู่เนี่ย
นี่ ตรงนี้เลย
ไปโพสต์ใน Facebook Fanpage ของ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบแล้วก็ไปตอบคำถามในนั้นเล่นเกมในนั้น
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แล้วเดี๋ยวทีมงานเนี่ยจะสุ่มรายชื่อผู้โชคดีมาวันนี้แจกเป็นอะไรครับพี่บุ๊คครับ
เราแจกให้เป็นบัตร VIP Member นะครับใช้ลดค่าอาหารที่ริปแมนได้ 10% ไม่มีวันหมดอายุ
ค่ะ โอ้โห
ตลอดชีพ
ตลอดชีพ
ตลอดไป
โอ้โห
ครับผม
คือกลายเป็น VIP ของร้าน
กี่รางวัลกี่รางวัลพี่
Ripman เลย
กี่รางวัล
10 รางวัล
10 รางวัล
ว้าว
โอ้โห
คุณจะได้กลายเป็น
นะคะ
VIP ของร้าน Ripman ซึ่ง
ค่ะ
ใช้กี่ครั้งก็ได้
ใช่
มากินวันละกี่รอบก็ได้
ไม่มีวันหมดอายุวันนี้มาพรุ่งนี้มาอีกมะรืนมาอีกกินเท่าไหร่ลดทั้งหมดเลย
ไม่มีไม่จำกัด
สุดยอด
ครับ
โอ้
เอาเป็นว่าวันนี้ก็ต้องขอบคุณเป็นพิเศษเลยค่ะพี่บุ๊คขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
มาก
ครับ
ครับพี่บุ๊ค
The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบวันนี้ อิ่มใจไปกับการตามหาสุดยอดพลังงานสะอาดที่ลำตะคอง และยังได้อิ่มท้องไปกับที่สุดของอาหารแห่งเขาใหญ่ เรียกได้ว่าครบถ้วนจริง ๆ ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์ เยลลี่ปีโป้ พบกันวันอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ